สวัสดีครับ วันนี้พาทุกท่านมาพบกับตัว แปรง ดูดตะกอนนะครับ เป็นแปรงด้วยแล้วก็สามารถเป็นหัวดูดตะกอนได้ด้วยในตัวนะครับ แปรงดูดตะกอนเจตต้าครับตัวนี้เป็นของเจตต้านะครับ ดูดตะกอนได้ด้วยนะครับสำหรับ ตัวนี้หมุนได้นะครับ หมุนได้ด้วย ใช้ได้สำหรับสายดูดตะกอนที่เป็นหัวใหญ่นะครับ สวมด้านนอกหัวเล็กสวมตรงนี้ได้นะครับ เป็นของเจตต้าครับตัวนี้สวยมากนะครับ มี โทนขาวน้ำเงินนะดูแปรงด้านล่างนะ สวยๆเลยครับตัวนี้คุ้มนะครับ เป็นทั้งแปรงทั้ง หัวดูดตะกอนในตัวเดียวกันนะครับ สวยๆเลยครับตัวนี้ครับ แปรงดูดตะกอนเจตต้าครับ เป็นทั้งแปรงแล้วก็เป็นหัวดูดในตัวนะครับ